อ่ะสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในช่องเก๋าจิ้ง Channel เหมือนเดิมนะ ครับผมวันนี้ผมมาอยู่ในเกม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Caishen wins นะครับหรือแปะนอนนะครับผมของค่าย PG Soft นะครับ พาทุนมาห้าร้อยบาทครับวันนี้ไม่หนักนะครับผมพาทุนมาแค่ห้าร้อยบาทนะ เรามา แบบซื้อ future นะครับผมแล้วก็หา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาตัวคูณนะครับผมหาตัวคูณคือ เดิมพันตัวคูณนะครับให้แบบสุดไปเลยนะ แล้วก็ผมมาในช่วงเวลา bonus time เหมือนเดิมนะครับผมอย่างที่เคยอย่างที่บอก bonus time ดีสำหรับผมตลอดนะครับ <laughs> โอเค ไปสองร้อยนะครับผมซื้อ future ไปนะครับ bet สี่บาทนะ bonus time ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับผม มา เรามาเนี่ยครับที่ผมบอกว่าเรามาเล่นการพนันกันนะ เอาตัวคูณแล้วก็ตัวหมุนเอาเอาตัว หมุนฟรีก่อนมา
It sound right, boy.
สิบรอบมา เย้เค <laughs> เอ้ยเอาใหม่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  ทีอีกทีครับ สำหรับอ่าค่า IMIWIN เก้าเก้าเจ็ดนะครับผมมีนะครับผมตอนนี้มี True Money Wallet เติมแล้วนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถทักแชทกันมาได้นะ ใต้ คลิปนะครับหรือว่ากดลิงก์เข้ามาได้นะครับผมสอบถามได้นะ สวยครับไปกันต่อเอาให้เต็ม max นะครับผม เต็ม max ให้รู้เรื่องไปเลยนะ รอบเดียว ต่อดิก็สิบสี่ไป เออมันต้องสิบสี่ดิสิบหกแล้ว สิบ อืมเอ้ยมันต้องสิบหกแล้วดิ ลุ้นขี้แตกเลย โอเคหมุนตัวฟรีต่อครับผม มาสิบสี่สิบเออสิบสี่สวย
It sound right, boy.
ไปสิบหกต่อ สิบหกผมต้องมาแล้วแหละ เอ้ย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  ไอ้กระตุกจัง เฮ้ย เออหมุนทวน อะไรวะ กระตุกจังเฮ้ย โอเค สิบแปดมา ไปยี่สิบ ยี่สิบโอเค ตัวคูณคูณยี่สิบทีดิ รู้เรื่องนะคูณยี่สิบนะ
It sound right, boy.
คูณยี่สิบมาเต็มแผง หมุนยี่คูณยี่ ลุยกันครับผม ทุนห้าร้อยนะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สิบ สิบสิบ โอ้ scatter ตัวหนึ่งลงมาลงมาลงมา ลงมาเออลงมา ให้ได้ฟรีแปดรอบ โบนัสดีจริงเลยนะครับ คิวก็ได้ครับ คิวมา อื้อหือ จะไปก่อนเท่าไหร่เราก็ต่อ ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับผม ก็ใส่แมสล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เพื่อนที่สนใจนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ แอดไลน์ตามหน้าจอนะ หรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้เราก็มาในช่วงเวลา bonus time แล้วครับผม มีกลุ่มนะครับ มีกลุ่ม มีกิจกรรมให้เล่นในกลุ่มด้วยครับ มีคืนยอดเสียด้วยนะครับผม สำหรับค่ายนี้นะ คือเพิ่งมาใหม่นะครับผม กิจกรรมนี้นะ หรือโปรนี้นะครับ คืนยอดเสีย สิบ เปอร์เซ็นต์ นะ
It sound right, boy.
ก็ชอบเลยคืนยอดเสีย เค สิบหกรอบ เยอะอยู่ เอ เอ้ย เอ ไม่ได้อะ ขาดตัวหนึ่ง คิว คิว คิวก่อน คิวก่อน เอ ก็ได้มา คิวก็มา คิวมา เออ คิวมา เค ก็ อื้อหือ มันก้อนโต มาต่อครับ สิบสามรอบ ผมมาในช่วงเวลา bonus time นะ มาตามกลุ่มที่ให้มานะ ผมให้มาผมก็มาทันทีนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับผม เนื่องจากไม่สบายนะ วันนี้ก็ ก็ยังช่วยนะครับผม ก็เลยมา ห่างหายไปนานก็มา คล้ายๆว่ามาเล่นดูหน่อยนะครับผม พาทุนมาห้าร้อยนะ
It sound right, boy.
ก็เหมือนเดิมครับ ไปดูในกลุ่มนะครับ กลุ่มให้เกมมาครับผม เกม Caishen wins หรือแปะนอนนะ แล้วก็ฝากทุนมาห้าร้อยมาปั่นกันดูนะครับผม นี่ขึ้นหลักพันแล้วนะครับ โอเคสวย สิบ ไป สิบ มา สิบ โอเค สิบมันต้องโดนแหละ โอ้ยได้อยู่ สิบ มันต้องโดน เออ ผมว่าสิบมันต้องโดน เท่าไหร่ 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 เพื่อนๆ ที่สนใจนะครับผม
It sound right, boy.
คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ไม่สมัครไม่เป็นไรนะครับผม ทักมาถามกันได้นะ ตอนนี้นะครับผมทางเว็บนะครับผมมีให้เติม True Money นะนะครับ ผม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือ True Money มันมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้คือใช้ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็มีสูตรด้วยนะครับผม สูตรนะ ใครอยากรู้นะผมตามเข้ามาได้นะ มีสูตรให้เล่นนะครับผม โอ้ยสวยอยู่เมื่อกี้ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับผม ไปต่อขึ้นมา สองพันสามร้อย แล้วนะ มาเฮ้ย เอาดิ
It sound right, boy.
โอเค หมดแล้วนะครับผม เท่าไหร่ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับผม สำหรับทุนห้าร้อยนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม อ่า แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ